เรื่องหนู หนู สัตว์ที่สร้างความรำคาญและปัญหาให้กับมนุษย์มาช้านาน ทั้งจากการกัดแทะอาหารและสิ่งของต่างๆ การถ่ายมูล ปัสสาวะ และแพร่หมัดไรบนตัว ซึ่งเป็นแหล่งเชื้อโรคไว้ตามทางที่ผ่าน รวมถึงการกัดกินผลผลิตทางการเกษตร โดยสร้างความเสียหายให้กับประเทศไทยมากกว่า หนึ่งพัน ล้านบาทต่อปี เรามาทำความรู้จักกับเจ้าสัตว์ชนิดนี้กัน หนูเป็นสัตว์ที่มีลูกดก พร้อมผสมพันธุ์เมื่ออายุ สองถึงสี่ เดือน ใช้ระยะตั้งท้อง ยี่สิบถึงยี่สิบสาม วัน ออกลูกครอกละ หกถึงสิบสอง ตัว สามารถขยายพันธุ์ได้เกือบตลอดทั้งปี ดังนั้นในหนึ่งปี เราอาจพบหนูได้มากถึง หนึ่งพัน ตัวเลยทีเดียว นอกจากขยายพันธุ์เร็วแล้ว มันยังเป็นสัตว์ที่อึดต่อสภาพแวดล้อมอีกด้วย เพราะมันสามารถอาศัยอยู่ได้ในช่วงอุณหภูมิระหว่าง ลบสิบห้า ถึงมากกว่า สามสิบห้า องศาเซลเซียส แถมยังดำน้ำและว่ายน้ำได้นาน สามถึงสี่ ชั่วโมง ในหนึ่งคืนสามารถเดินได้ไกล หนึ่งถึงสี่ กิโลเมตร กระโดดได้ไกลเกือบ หนึ่ง เมตรครึ่งถ้ามีทางวิ่ง และสูงมากกว่าครึ่งเมตร มีประสาทสัมผัสได้รับรู้ความรู้สึกดีเยี่ยม จมูกรับกลิ่นได้ไกลเป็นกิโลเมตร ที่สำคัญ ฟันแทะสองคู่ของมันแข็งแรงมาก ถ้าเทียบกันตามอัตราความแข็งแล้ว ถือว่าแข็งกว่าเหล็กเลยทีเดียว แล้วหนูเป็นพาหะนำโรคอะไรบ้าง มาดูกัน
หนูเป็นสัตว์ที่มีความสำคัญทางด้านสาธารณสุขนำโรคร้ายหลายชนิดมาสู่คน อันดับแรกและที่สำคัญเป็นอย่างยิ่งก็คือกาฬโรค ในอดีตกาฬโรคฆ่าชีวิตผู้คนมานับหลายล้านคน โชคดีที่ว่าประเทศไทยปลอดจากกาฬโรคมาหลายสิบปีแล้ว แต่อย่างไรก็ตามกระทรวงสาธารณสุขยังคงต้องเฝ้าระวังตามแนวตะเข็บชายแดนอยู่ นอกจากนี้ยังมีอีกโรคหนึ่งที่รู้จักกันดีก็คือโรคฉี่หนูหรือโรคเลปโตสไปโรซิส โรคนี้เกิดจากเชื้อออกมากับฉี่หนูและปนอยู่ในน้ำขัง เมื่อคนไปสัมผัสเข้าเชื้อก็จะเข้าสู่ร่างกายทางบาดแผล ดังนั้นเราจึงควรหลีกเลี่ยงการย่ำน้ำท่วมขัง แต่ถ้าไม่สามารถเลี่ยงได้ก็ควรสวมรองเท้าบูท ที่สำคัญอีกสองโรคก็คือสครับไทฟัสและมิวลินไทฟัส โรคทั้งสองชนิดนี้เกิดจากเชื้อริกเกตเซีย เชื้อทั้งสองตัวนี้ทำให้ผู้ป่วยมีอาการไข้สูง แต่ยังโชคดีที่ไม่รุนแรงจนถึงเสียชีวิต และล่าสุดทีมนักวิจัยไทยค้นพบว่าหนูยังเป็นแหล่งรังโรคของโรคลิชมาเนียอีกด้วย
คราวนี้เรามารู้จักนิสัยของหนูกัน หนูเป็นสัตว์ที่มีอาณาบริเวณของตัวเอง กินอาหารในบริเวณเดิมๆ เลือกกินเฉพาะที่ไม่เน่าเสีย ชอบเดินเลาะตามตู้เก็บของ เฉลียวฉลาดในการสังเกต ระมัดระวังต่อสิ่งแปลกใหม่ตลอดเวลา หนูที่พบในประเทศไทยมีหลายประเภท แต่ที่พบมากในแหล่งชุมชนมีสี่ประเภท ได้แก่ หนึ่ง หนูนอร์เวย์ หรือหนูท่อ หรือหนูขยะ เป็นหนูขนาดใหญ่ น้ำหนักตัว สองร้อยถึงห้าร้อย กรัมกินอาหารได้ทุกประเภท ชอบขุดรูอาศัยในดินใกล้กองขยะ ในสวนหรือใต้ถุนบ้าน ที่ปากรูมีขุยดินกองใหญ่ หรือมักอาศัยในท่อระบายน้ำขนาดใหญ่ในแหล่งชุมชน เช่น ตามตลาด ลำตัวยาว ยี่สิบห้า เซนติเมตร หางสั้นกว่าลำตัว มีสองสี ด้านบนสีคล้ำกว่าด้านล่าง หน้าป้าน ตาและใบหูเล็ก ขนท้องสีเทา หลังสีน้ำตาลหรือสีดำ หากินไกล หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ เมตร มูลขนาดยาวเกือบ สอง เซนติเมตร สอง หนูท้องขาวบ้าน หนัก เก้าสิบถึงสองร้อยห้าสิบ กรัม ลำตัวยาวประมาณ สิบแปด เซนติเมตร ขนหลังสีน้ำตาลแทรกด้วยสีดำ ขนท้องสีขาวครีม หางยาวกว่าลำตัว สีดำ มีเกล็ดละเอียด หน้าแหลม ใบหูใหญ่ ตาโต ปีนป่ายเก่ง พบตามเพดานของอาคารบ้านเรือน ใต้ฝ้าเพดาน นอกจากนั้นยังพบในนาข้าว สวนผลไม้ ชอบกินผลไม้ ผักและเมล็ดพืชมากกว่าเนื้อสัตว์ ระยะทางหากิน หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ เมตร มูลยาวประมาณ หนึ่ง เซนติเมตร สาม หนูจี๊ด เป็นหนูที่มีขนาดเล็ก หนัก ยี่สิบเจ็ดถึงหกสิบ กรัม ลำตัวยาว สิบสอง เซนติเมตร ตาโต ใบหูใหญ่ เท้าหลังยาว หางยาวกว่าลำตัวมาก และมีสีเดียวตลอด ขนหลังสีน้ำตาลแก่ ขนท้องสีเทาอ่อน ชอบอาศัยในที่แห้งตามบ้านเรือน โดยเฉพาะในห้องครัว ห้องเก็บของ ตู้ลิ้นชัก และยุ้งฉาง ระยะออกหากิน ห้าสิบ เมตร มูลยาวประมาณครึ่งเซนติเมตร สี่ หนูริ่งบ้าน เป็นหนูที่มีขนาดเล็กที่สุดใน สี่ ประเภทนี้ ชอบสำรวจสิ่งใหม่ๆ หนักประมาณ สิบสอง กรัม ยาวประมาณ เจ็ด เซนติเมตร ขนที่หลังและท้องสีเทาคล้ำ ขนบนหลังเท้าสีดำ ปลายเล็บเท้าขาว ฟันเล็ก หน้าสั้น ตกใจง่าย ออกหากินในเวลากลางคืน ชอบอาศัยในที่มืดตามลิ้นชักตู้ หรือท่อเสาที่มีรูเปิด หากินไกล สิบถึงสามสิบ เมตร มูลขนาดสั้นกว่าครึ่งเซนติเมตร นอกจากนี้ยังมีหนูพุกใหญ่ ตัวเต็มวัยหนักมากกว่า ห้าร้อย กรัม ชอบทำลายพืชผลที่อยู่ในพื้นที่การเกษตร เช่น ข้าว ถั่ว หรือข้าวโพด รู้จักเจ้าตัวปัญหาไปแล้ว คราวนี้เรามาดูวิธีป้องกันกำจัดหนูจากผู้เชี่ยวชาญกันบ้าง
การควบคุมหนูในปัจจุบันเรามีด้วยกันทั้งหมด หก วิธี วิธีที่หนึ่งคือการควบคุมโดยหลักสุขาภิบาลสิ่งแวดล้อม การควบคุมโดยหลักสุขาภิบาลสิ่งแวดล้อมนั้นคือการปรับปรุงพื้นที่ให้เป็นระเบียบ เก็บอาหารต่างๆที่เป็นอาหารของหนูได้ รวมไปถึงการทำลายแหล่งผสมพันธุ์ แหล่งอาศัย ที่สำคัญคือการปิดช่องเจาะช่องเปิด เพื่อป้องกันไม่ให้หนูจากภายนอกเข้าสู่ภายในตัวอาคารได้ครับ วิธีที่สองคือชีววิธี การใช้ชีววิธีคือการเลี้ยงสัตว์ผู้ล่าที่กินหนูเป็นอาหาร เช่น แมว นก หรืองูบางชนิดมาปล่อยในพื้นที่ที่มีหนูระบาดครับ วิธีที่สามคือวิธีกล คือการนำกับดักต่างๆในการควบคุมหนูมาใช้ เช่น กรง กาว รวมไปถึงเครื่องยิงหนู ซึ่งเป็นเทคโนโลยีจากต่างประเทศครับ วิธีที่สี่คือการใช้วิธีทางกายภาพ การใช้วิธีทางกายภาพนั้นคือการนำเครื่องที่กำเนิดคลื่นเสียง หรือคลื่นรบกวนนำมาขับไล่หนูออกจากพื้นที่ โดยเครื่องเหล่านั้นจะต้องได้รับการรับรองจากทางหน่วยงานของภาครัฐเท่านั้นครับ วิธีที่ห้าคือการใช้สารเคมี การใช้สารเคมีจะเป็นอยู่ในรูปแบบของเหยื่อพิษนะครับ เหยื่อพิษมีด้วยกันทั้งหมดสองแบบ แบบแรกคือเหยื่อพิษแบบออกฤทธิ์เร็ว กับแบบที่สองเหยื่อพิษในรูปแบบของการออกฤทธิ์ช้า เหยื่อพิษทั้งสองตัวต้องใช้อย่างระมัดระวัง เราไม่ควรใช้เหยื่อพิษในพื้นที่ที่เก็บอาหาร รวมไปถึงพื้นที่ที่มีเด็กและสัตว์เลี้ยงครับ วิธีที่หกคือการนำทุกวิธีมาประยุกต์ใช้กับพื้นที่ คือนำวิธีทั้งหมดที่กล่าวมาข้างต้น มาประยุกต์ใช้ร่วมกันเพื่อให้เกิดประสิทธิภาพในการควบคุมครับ
อย่างไรก็ตาม หนูเป็นสัตว์ที่ฉลาด สามารถเรียนรู้และหลบเลี่ยงวิธีการควบคุมกำจัดของมนุษย์ได้ ดังนั้นหากต้องการให้ได้ผลดี จึงต้องร่วมมือกันควบคุมหนูและใช้หลาย ๆ วิธีควบคู่กัน เพื่อจะได้มั่นใจว่าเจ้าตัวปัญหานี้จะไม่กลับมาสร้างปัญหาให้เราอีกต่อไป